เดี๋ยวผมจดสถานที่ให้เดี๋ยวผมวาด วาดสถานที่ให้ ขับรถผ่านหน้าบ้านเขาอยู่ทุกวันอ่ะทำไมไม่บอกอ่ะ เออ โอ้พระมาพอดีเราเราจะถ่ายพระก่อนไหมอ่ะเอาให้ก่อนเนาะ นะครับต่อนะ นะ <coughs> เพราะฉะนั้นนะ การที่จะไล่ใครออกนะครับ ผมอยากให้หาเหตุผลมาสักข้อหนึ่งไม่ใช่เอาข้ออ้างตั้งแต่สมัยก่อนผมไปฟังดูแล้ว สมัยก่อนก่อนที่เขาจะตั้งกฎห้าข้อขึ้นมา
เมื่อคืนเหรอ ที่พูดนะ
อ่านั่นแหละเขาก็ สมัยก่อนอ่ะก่อนที่เขาจะตั้งกฎห้าข้อขึ้นมา
อืม
ช่วงนั้นเราจะไปถ่ายพระเวลาพระไปบิณฑบาตเราจะตามไปถ่ายจนถึงในหมู่บ้านในอะไรเนี่ยนะ ครับพอมีกฎห้าข้อก็ไม่มีใครเข้าไปถ่ายในหมู่บ้านแล้ว
อืม เราก็แค่หน้าบ้าน
นะครับ ใช่แล้วก็ถ่ายแค่หน้าบ้านเอามาพูดทำไมเรื่องเดิม
<coughs>
นะครับ เอามาพูดเรื่องเดิม
เรื่องเดิมเรื่องเดิมฟังอยู่
ใช่แล้วก็
เรื่องขุดคลองด้วยเมื่อคืน
พวก เอ่อมีคนไประรานชาวบ้านหรืออะไรยังไงเนี่ยผมให้ระบุไปเลยแล้วก็เอาคลิปมา เปิด ดูเออไอคนนี้ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ของคนโน้นคนนี้ ก็ว่ากันไป เป็นรายบุคคล นี่เหมารวมทั้งหมดนี่มันจะไล่ยังไงนะผืนแผ่นดินตรงเนี้ยมันไม่มี คือคนเป็นเจ้าของตรงที่ผมอยู่ก็เป็นเจ้าของพิพลี่ เขาก็ให้อยู่ เขาก็พูดชัดเจนแล้วนะครับเขาให้อยู่ นะแล้วจะไล่เราออกได้ยังไงในเมื่อเจ้าของที่เขาให้เราอยู่ใช่ไหมล่ะ เจ้าของที่ให้เราอยู่เราก็อยู่นะถ้าเจ้าของที่ไม่ให้เราอยู่เราก็อยู่ไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นในหมู่บ้านเนี้ยใครจะไปใครจะอยู่ถ้าเจ้าของที่เขาให้อยู่ก็อยู่ได้ นะครับ เออไม่มีใครมีสิทธิ์เราจะไล่เราไปไหน
แล้วมันผมว่ามันไม่เข้ากฎห้าข้อนะพวกเราเนี่ย
อืมมันมันไม่เข้าอยู่แล้วแล้วเขาจะไปรวมตัวล่ารายชื่อกันไล่
อืม
ยูทูบ มันก็เหมือนเดิม นะก็อยู่ในกฎห้าข้อเขาก็อ่ะนี่ไงกฎห้าข้อมีใครล่ะก็ไปหาหลักฐานมา ใครที่เขาทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
อืม
เออ
เป็นรายช่องไหม
ใช่ไม่ใช่ถือกล้องวิ่งผ่านหน้าบ้านเฉยๆก็เดือดร้อนอะไรล่ะเดือดร้อนอะไรนักหนาผมถามนะ
ใช่
บางทีมันก็มีเผลออยู่บ้างเดือดร้อนอะไรนักหนาที่อ่ะถือกล้องแล้วมันขับรถบางทีมันก็มีที่แบบเราอ่ะผ่าน
<coughs>
หน้าหน้าหมู่บ้านอาจจะหันกล้องลงไม่ทันอะไรเงี้ย แต่ถ้านายอำเภอดูนายอำเภอก็คงจะคิดเหมือนกันแหละมันเสียหายตรงไหนวะ เออก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละผมว่านะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นนะครับก็ คิดให้ดีๆคิดให้มันเยอะๆนะครับเราอยู่ด้วยกันแบบสันติ นะครับ หรือโกรธที่ YouTube บ้านลุงไปด่าไอ้ผัววัว บักผัววัว โกรธที่ YouTube บ้านลุงไปด่าบักผัววัว
ชื่อใหม่
อ่า ชื่อใหม่ เห็นเมื่อคืนเห็น อ่า โพสต์ในชุมชนอยู่นี่ คือพวกเราอ่ะ ส่วนใหญ่ YouTube ที่บ้านลุงอ่ะ จะไม่ค่อยมีใครสนใจถึงแม่น้องเท่าไหร่ จะไม่ค่อยมีใครพูดพาดพิงถึงแม่น้อง ไม่เคยมี ผมก็ไม่เคยทำคอนเทนต์นี้ ส่วนใหญ่ผมจะทำ ผมจะด่าแต่ไอ้ผัววัวคนเดียว เพราะว่ามันด่าลุงทุกวัน
ครับ
เออ แต่ในเมื่อเป็นอย่างเงี้ย คือยังไง นะ มันคืออะไร ช่วยอธิบายมาหน่อย ช่วยอธิบายมาหน่อย ทั้งๆที่พวก พวกผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับแม่น้องเลย แล้วจู่ๆเขามาแบบเนี้ย เขา เขาเป็นคนขึ้นมาเองนะ เออ งงไหมล่ะ
งง
<laughs>
ก็ แกก็พยายามแบบจะชักจูงอะ
อืม
ให้เราไปเอ่ยชื่อให้ได้
อืม
แต่ส่วนมากที่เข้าไปดูก็มีแต่คอมเมนต์ทางฝั่งนู้นที่เขาเอ่ยชื่อกันเองแต่เราก็ไม่ได้พูด
อืมเขาก็เขาก็พวก พวกกันไง
อ่า เราก็ไม่ได้พูดไง
อืม ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เคยเอ่ยถึงแม่น้อง ผมไม่เคยทำคอนเทนต์ด่าแม่น้องหรืออะไรก็ตาม ส่วนใหญ่ผมก็จัดแต่บักผัววัวคนเดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าบักผัววัวมันด่าลุงด่าป้าอยู่ทุกวัน เราจะให้มันด่าฝ่ายเดียวทำไมล่ะ ด่า YouTube ด่าหมาเฝ้าบ้านอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ ด่าสารพัดสารเพนะครับ เราจะทนให้เขาด่าทำไมล่ะ ผมก็จัดคืนสิ ผมก็คนนะเฮ้ย มีปากเหมือนกันนะนะ เออ ก็เอาคืนสิ แล้วแม่น้องไม่พอใจเรื่องอะไร ใช่ไหมล่ะ
ผม ผมก็ไม่ทราบ
เออ แล้วทีนี้ก็จะมารวมตัวกันไล่ YouTube อะไรก็ต่างๆ เรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานก่อน ที่มีคุณตานะเข้าไปถ่ายหรืออะไรก็ตาม พวกเรา YouTube รอบในไม่มีใครเอาไปเล่นนะ สังเกตดูไม่มีนะ ไม่มีใครเอาคลิปดูดคลิปไปเอาไปเล่นนะ มีแต่ทางอื่นรอบนอกต่างประเทศนน เข้าไปเล่นก็ไปไปด่าเขาดิ เออ ก็ทำเรื่องไล่เขาออกจากประเทศดิ <laughs> มาไล่ YouTube บ้านลุงเสยข่อยละง่องพี่น้อง มีใครเล่นไหม
ไม่มี
ตุ้มตามเอาไปเล่นนะ ไปดูดคลิปเขาไหม
ไม่ ไม่ครับ
นั่นไง แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะเนี่ย ก็ทะเลาะกันเองแล้วก็มันผ่านอะไรถึง
อืม
YouTube เลยเนี่ย <laughs> เออ ผมก็จะได้บอกไงว่า ไอ้ผัววัวน่ะ ถ้าจะเอาเรื่องนั้นมาไล่น่ะ ถ้าผัววัวมันหยุดด่าลุงป้า หยุดด่า YouTube บ้านลุง ผมก็หยุด ถ้ามันหยุดผมหยุด หรือจะให้พวกเราหยุดก่อนก็ได้ หยุดก่อนหนึ่งวันแล้วมันหยุดตามหลังก็ได้ พูดมาตกลง
ประกาศประกาศชัดเจนเนาะ
เออ เอาอย่างนั้นแหละ ถ้าเกิดไอ้ผัววัวมันหยุดด่าลุงเราก็หยุด หรือจะให้เราหยุดก่อนเพื่อเป็นการไม่เสียหน้าได้ มาคุยกันนะเรียกมาอันคนที่มีอำนาจน่ะ ในอำเภอหรืออะไรก็เอามาคุย เออ ตกลงเราจะหยุดนะ นะ เราจะหยุด อ่ะโอเค เราพร้อมใจกันหยุด หรือให้เราหยุดก่อนสักสองสามวันได้ ไม่มีปัญหา ประกาศชัดเจนนะครับ เขาหยุดเราหยุด ไม่ต้องมีใครพูดถึงใคร จบ ผมบอกตรงๆเลยนะ คอนเทนต์หน้าบ้านลุงไม่จำเป็นต้องไปด่าใคร ใช่ไหมล่ะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยมีใครด่านะ เออ ไม่ค่อยมีใครด่านะ มี มีพี่นาทีเขาก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ใช่ไหมล่ะ เออ พี่นาทีเขาก็ประกาศชัดเจนว่าถ้าเกิดอ่า
พร้อมหยุด
มันหยุด ผมก็หยุดเห็นไหม เห็นไหมพวกเราเป็นอย่างนี้นะครับ พวกเราไม่ได้อยากหาเรื่องใครนะครับ เพราะฉะนั้นให้มองเห็นจุดจุดนี้ด้วยนะ นะครับ คนที่จะมาวางกฎวางอะไรก็ตามนะ ให้มามาเล็งดูตรงนี้ด้วยนะ กฎห้าข้อกฎอะไรที่จะมาไล่ YouTube เนี่ยนะมันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโต ก็แค่มันหยุดเราก็หยุด คุณหยุดเราหยุด หรือคุณจะให้กลัวเสียฟอร์มให้เราหยุดก่อนก็ได้ จัดมานะ มันไม่ยากเลยนะครับสำหรับผมนะ เขาหยุดเราหยุดจบ อืม มันไม่ได้ยากเลยนะครับ กลัวเสียฟอร์มบอกมาเดี๋ยวหยุดก่อนนะ อืม ใครไปละลานชาวบ้านใครไปหาเรื่องเอากล้องไปจ่อหน้าคนโน้นคนนี้บอกเลยนะเราจะได้อ่ะพิจารณากันนะมาบอกเราก็ได้ เราจะได้พิจารณาเฮ้ยทำจริงหรือเปล่า ถ้าทำจริงก็ควรพิจารณาตัวเอง ไม่ต้องรอถึงในอำเภอไม่ต้องรอให้คนที่เขามีอำนาจมาที่นี่หรอกนี่ครับ พวกเราคุยกันเองได้ ขอแค่บอก อืมนะเพราะฉะนั้นนะ มาบอกเราได้นะไม่มีใครหรอกเขาอยากจะไปถ่ายในหมู่บ้าน ถึงมันมีอะไรให้ถ่ายในหมู่บ้านเราก็ถ่ายไป มันไม่มีใครดูหรอก เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาติดตามเขาอยากดูแค่ตรงบริเวณบ้านลุง อยากดูแค่บ้านลุงนะเขาไม่ได้ติดตามเพื่อจะไปดูชาวบ้านหรือไปดูฝั่งโน้นหรืออะไรนะเออเขา เอฟ ซี ที่ติดตามฝั่งเราอ่ะเขาก็ติดตามเขาก็อยากดู อยากดูลุง อยากดูป้า ผมถ่ายชาวบ้านแล้วก็มันจะมีใครดูผมแล้วไหมล่ะเนี่ย มันก็ไม่มีหรอก เขาไม่ได้ติดตามชาวบ้าน เขาติดตามลุงนะ เพราะฉะนั้นกฎห้าข้อพวกเรารักษากันไว้อย่างดีนะครับ แต่ไอ้ผัววัวเนี่ย ผมคิดว่านะ มัน มันก็ควรจะรักษากฎห้าข้อบ้างอะนะ มันก็ควรที่จะหยุดด่าลุงนะครับ อืม ถ้ามันหยุดด่าลุง ผมว่านะ ก็คงไม่มีใครอยากจะไปด่ามันหรอก เชื่อผมเถอะ